เมื่อกี้เหมือนมีแตนหรือว่าผึ้งก็ไม่รู้ไล่ผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชม ไปกันต่อครับผมเผื่อฟลุกอีก ขอบคุณครับ ครับผู้ชม สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับผม ดูผึ้ง รังเล็กๆข้างทางสองรัง ก็ไม่เล็กหรอกครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูครับผม ย้อนแสงไปหน่อย โอ้ร้อน ซูมให้ดูครับ ข้างทางด้วยโอ้ขี่ไปขี่มาเจอเฉยเลยเนี่ยครับผม ดูแล้วก็ไม่รู้จะได้ไหม แต่รังเล็กอะยังไหวอยู่ ยังไหวไปไหวมาอยู่ แสดงว่าเพิ่งมา แต่รังนี้น่าจะได้ครับผม เป็นทรงกลมบล็อกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวทำครบขึ้นไปดูครับผม รังที่2ครับรังที่19ขึ้นมาแล้วครับผม รีบเอาครับ จุดคนแล้ว ดูครับผม โอ้ เดี๋ยวให้นางฟ้าครับผม ลมแรงครับ โอ้นางฟ้าครับผม นางฟ้าผู้ชม สวยอยู่ครับ ไปครับผมขึ้นไปโอ้ควันขโมงโฉงเฉงเลยผู้ชม สวยอยู่ครับแต่น้ำน่าจะ ได้นิดเดียว โอเคครับขออนุญาตตัดครับผม น่าจะเห็นครับผมผู้ชม ตัดครับ ขอ2ชิ้นครับผม ชิ้นหนึ่ง สวยๆครับ วางไว้ก่อน โอ้ เหลือน้ำนิดเดียว โอ้ย น้ำฝ่อครับผม มาตัวนี้ได้ตัวขาวแต่น้ำฝ่อครับ โอเค ดูครับ ใส่ถุงครับผม เนี่ยใส่ถุงครับ โอเคครับผมไปครับขอบคุณครับ โอเคครับผม ตัวอ่อน2ชิ้นสวยๆเลยครับ ขาวจั๊วะ เต็มแผ่นเลยครับผม น้ำไม่ค่อยไม่มีครับผมน้ำนิดเดียว นี่ครับผมรังแรก แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับที่ซูมให้ดู ขาวสวยเหมือนกันครับผมประมาณครึ่งโลกว่าอยู่ โอเคครับวันนี้ได้ขาวๆ2ตัวละ2รังละ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชม ไปกันต่อครับผมเผื่อฟลุกอีก ขอบคุณครับ ครับผู้ชมสวัสดีอีกรอบครับผม รังนี้สวยเลยครับ รังเล็กหน่อยแต่ก็ไม่เล็กเท่าไหร่ครับผม ต่ำๆเอาง่าย แต่ดูเหมือนจะแก่ ลุ้นเอาครับผม ลุ้นกันดูครับผม อีกรังรังที่3ครับผม โอเคครับรังที่3ของที่19ครับผมเดี๋ยวครับผม ข้างหน้า แหลมเลย พอได้ครับผม กล้องไม่โฟกัส โอเคครับขออนุญาตไปทำครบครับผมท่านผู้ชม ครบเสร็จแล้วครับผม ดู เมื่อกี้เหมือนมีแตนหรือว่าผึ้งก็ไม่รู้ไล่ผม ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมว่าอาจจะเป็นแตน ตอนที่ซูมแล้วเดินออกมา ไม่รู้แตนอยู่ต้นไหน อ๋อ นี่ไง เจอแล้วแตน โอเคครับจุดครบครับผม จุดครบเลย น้ำแตน ไล่กูหรอ ไล่กูหรอ แน่ละ โอ้สุดยอด แตนรังเพียบเลย แก่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกัน ขอชวนก่อนขึ้นครับผม โอ้โหแก่แล้ว ใส่ถุงมือก่อนมีแตนครับผม ไม่งั้นมือจะระบม เพราะว่าอยู่เมื่อกี้แตนที่ไหนมาไล่วะ โอเคครับ น้ำเสื่อมเลยครับตรงนี้ น้ำเสื่อมเลยครับ โอเคครับครับ แตนไม่เกิน แตนชวนครับผม แตนเยอะมาก ถึงแล้วครับผม รังเล็กแต่น้ำเสื่อมครับ เยอะเลยครับผม แจ๋วเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวตัวแม่เขาออกครับผม แตนเยอะครับตอนนี้ โอ้แจ๋วเลยครับ โอ้ ครับผม ไปครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชมครับผมขอบคุณครับ แตนเยอะ ครับผม กลับแล้ว